ไงผมชื่อว่าโนอา และผมอยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้องสาวที่ชื่อเอมมี่ให้ฟัง เรื่องก็คือเราต้องออกไปนอนข้างถนนพักหนึ่ง คนที่สงสัยงั้นก็กดติดตามช่องนี้นะ แล้วผมจะเล่าว่าเราไปนอนในลังได้ยังไง พ่อแม่เราเสียไปเมื่อสี่ปีก่อน เพราะว่าผมกับน้องไม่มีญาติที่ไหน เราก็เลยโดนส่งไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์ แน่นอนว่ามันแย่กว่าบ้านที่เราอยู่ ไม่มีใครสนใจเราหรือว่ารักเราอย่างใจจริง ไม่เหมือนพ่อแม่ของเรา แต่ว่าเวลาผ่านไป เราก็ชินแล้ว แล้วรู้ตัวว่าเรายังมีเหลือ คือเราสองคน ในช่วงเวลานั้นเราไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์หลายที่ ที่หนึ่งต้องปิดตัวลง แล้วเราก็โตเกินจนกว่าจะอยู่ที่หนึ่งไม่ไหว ในที่สุดเราก็ได้อยู่แห่งที่สาม เราไม่ชอบตั้งแต่วันแรกเลย เด็กที่นั่นใจร้ายและไม่เป็นมิตร แถมคุณครูก็ปฏิบัติต่อเราอย่างกับนักโทษ ถึงขั้นมีห้องพิเศษสำหรับลงโทษเลยด้วย ถ้าเด็กคนไหนทำตัวไม่ดีก็จะโดนขังไว้ในห้องนั้นอยู่หลายวันทีเดียว เอมมี่กับผมทรมานมากและอยากย้ายไปอยู่ที่อื่นจะแย่แล้ว แต่ว่าวันหนึ่งผมก็รู้ตัวเองว่าจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว อีกปีหนึ่งผมก็จะเป็นผู้ใหญ่ และโดนไล่ออกมา ส่วนน้องสาวผมก็ต้องอยู่ต่อ ผมไม่อยากเชื่อเลย อีกไม่นานผมจะต้องจากครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ และไม่ได้ดูแลเธออีกแล้ว ผมต้องทำอะไรสักอย่าง ดังนั้นพวกเราเลยคิดแผนหลบหนีขึ้นมา วันหนึ่งผมโดนส่งไปที่ห้องลงโทษเพื่อปกป้องน้องสาว เลยได้มีเรื่องกับเด็กคนอื่น ผมนั่งอยู่ในห้องนั้นสามวัน แล้วรู้ตัวว่าเรารอต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นเมื่อผมพ้นโทษจากห้องนั้น น้องสาวกับผมก็รอเวลาเหมาะๆและวิ่งหนีออกมา ในที่สุดไม่มีใครทรมานพวกเราแล้ว และไม่มีใครจะแยกเราสองคนได้ด้วย เราจะทำยังไงก็ตามใจ แต่ว่าความดีใจนั้นก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อยามเย็นมาถึง เราก็รู้ตัวว่าไม่มีที่ซุกหัวนอน เราเจอลังขนาดใหญ่อยู่ในซอยแห่งหนึ่ง ก็เลยนอนในนั้น เอมมี่หลับไปอย่างรวดเร็ว ส่วนผมก็มองดาวและสงสัยว่าทำไมผู้คนถึงโหดร้ายขนาดนี้ ไม่มีใครอยากช่วยหรือให้กำลังใจเรา ในวันถัดมาผมให้เอมมี่รอที่ลังกระดาษซุกหัวนอนของเรา แล้วผมก็ไปหางาน แน่นอนว่ามันไม่ง่าย มีหลายคนไม่ยอมคุยกับผมเมื่อได้ยินว่าผมไร้บ้านและไม่มีเอกสารยืนยันตัว ผมเกือบหมดความหวังแล้ว แต่ในที่สุดก็โชคดี ผมได้เป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์และหมดวันก็ได้เงินมาเพียงเล็กน้อย แต่ก็มากพอที่จะซื้ออาหารมาให้น้องผมกับผมกิน แต่ว่าเมื่อผมกลับไปที่ซอยเดิมผมก็เห็นว่าเอมี่หายตัวไป ผมกลัวมาก และเริ่มตะโกนเรียกเธอ แต่ก็ไม่เจอเธอที่ไหนเลย ผมมองหาเธอไปทั่วละแวกนั้น ในที่สุดผมก็เห็นเงาคุ้นๆจากหน้าต่างห้องสมุดสาธารณะโดยบังเอิญ เอมมี่นั่งอยู่ข้างในและเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่ โดยไม่สนใจอะไรเลย ผมดุเธอที่เธอทำอะไรงี่เง่าแบบนี้ เพราะว่าน้องทำผมใจแทบวาย แต่เธอกลับบอกว่าเบื่อที่ต้องนั่งรออยู่ในลัง ในห้องสมุดมันอุ่นกว่า และไม่มีใครไล่เธอออกด้วย เธอยังได้อ่านหนังสือและเล่นเกมฟรีๆด้วย แน่นอนว่าเธอพูดถูก แต่ผมก็บอกเธอว่าอย่าหนีมาเองอีก ผมเตือนเอมมี่ว่ารอบตัวเรามีคนใจร้ายที่คิดร้ายต่อเรา เอมมี่ยิ้มและบอกว่าผมคิดผิด โลกนี้มีแต่คนดีๆ และเราต้องได้เจอคนคนนั้นแน่ ดังนั้นชีวิตไร้บ้านของเราจึงเริ่มขึ้น ผมทำงานทุกอย่างที่เจอ ล้างจานและทำความสะอาดเพื่อแลกอาหาร บางครั้งผมก็โชคดีและมีคนให้แซนด์วิชมาสองสามชิ้นด้วยความรังเกียจ แต่ที่บ่อยยิ่งกว่านั้นคือผมโดนหลอก และเฉดหัวส่งหลังจากทำงานเสร็จ เวลาเจอแบบนั้นเราลำบากเป็นพิเศษ เพราะเอมี่กับผมต้องนอนทั้งที่ท้องหิว มีอยู่วันหนึ่งผมกำลังเอาขยะไปทิ้งให้ร้านอาหาร แต่จู่ๆเจ้าของก็ปิดประตูใส่หน้าผม ผมทำอะไรไม่ได้เลย ผมก็เลยเดินกลับไปที่ซอยที่เราอยู่ด้วยความเศร้า แต่เมื่อผมมุดเข้ารังของเราผมก็เห็นเอมี่กำลังยิ้ม เธอส่งเบอร์เกอร์ชิ้นโต เฟรนช์ฟรายและโค้กให้ผม เธอเอามาจากไหน น้องสาวบอกว่าเธอเจอผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งพาเธอไปร้านอาหารและเลี้ยงข้าว แถมเขายังให้เงินมาซื้ออาหารให้ผมด้วย ผมโกรธและเริ่มดุเอมมี่ นี่เธอบ้าเหรอ ไปเชื่อคนแปลกหน้ามั่วซั่วไม่ได้ มันอันตรายนะ น้องตอบกลับว่าเขาเป็นคนดี ซึ่งมาช่วยเธอแล้วก็กลับไป แต่ผมยังไม่เชื่อความใจดีของคนแปลกหน้า และยืนยันว่าทุกคนก็ใจดำกันหมด เอมมี่พยายามเถียงผม แต่ผมก็ไม่อยากฟังเธอ ผมยืนกรานว่าตัวเองถูก เพราะยังไงผมต้องเป็นคนปกป้องและดูแลน้องสาว ผมก็เลยตัดสินใจลงหางานทำเงิน ผมจำคุณครูคนหนึ่งที่สถานสงเคราะห์ สอนเราเล่นมายากล ผมจำได้อยู่สองสามกล ผมหาอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับทำโชว์จากถังขยะ และเริ่มแสดงข้างถนน สองสามชั่วโมงผมทำเงินได้ไม่กี่เซน แต่ว่าจู่ๆทุกอย่างก็ดิ่งเหว มีตำรวจสองคนเลี้ยวมาจากหัวมุม เขาเข้ามาหาและขอดูเอกสารหน่อย ผมรู้ว่าตัวเองจบไม่สวยแน่ แต่จะหนีก็สายเกินไป ตำรวจรู้ว่าผมนอนข้างถนน และบอกให้ผมไปกับพวกเขา ผมขอร้องให้พวกเขาปล่อยผมไป เพราะว่าน้องสาวผมกำลังรอผมอยู่ แต่พวกเขาก็ไม่ฟัง ผมก็เลยต้องอยู่ที่สถานีตำรวจ ผมต้องยอมรับว่าหนีออกมาจากสถานสงเคราะห์ ตำรวจโทรถามและรับทราบว่าผมพูดความจริง ชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ให้ผมขึ้นรถ และพาไปส่งที่สถานสงเคราะห์ ผมขอให้ตำรวจปล่อยผมไป และบอกว่าเอมมี่ยังอยู่ข้างถนนอยู่เลย แต่พวกเขาก็ไม่ยอมฟัง ผมกลับมาอยู่ในที่ที่หนีมา ผมโดนส่งเข้าห้องลงโทษที่หนีไปทันที ผมตะโกนเรียกพวกเขาให้ตามหาน้องสาวผม เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว ผมนึกภาพว่าเอมมี่จะกลัวขนาดไหนที่ต้องอยู่คนเดียว แต่ผมช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย ในที่สุดเมื่ออยู่ลำพัง ผมก็เริ่มคิดว่าจะทำยังไงต่อไป ผมต้องออกไปและตามหาเอมมี่ให้เร็วที่สุด จะทำอย่างนั้น ผมต้องใจเย็นก่อนและยอมทำตามกฎของสถานสงเคราะห์ สองสามวันถัดมา ผมก็โดนปล่อยออกมาจากห้องนั้น ผมต้องอดทนและทำใจเย็น แม้ว่าในใจกลัวที่เอมมี่โดนปล่อยทิ้งไว้คนเดียวข้างถนน ผมรอจนกว่าทุกคนจะหลับกันหมด และออกมาจากสถานสงเคราะห์ ผมวิ่งเร็วสุดฝีเท้า ที่ผมต้องการที่สุดคือเจอน้องสาวในรังนั่น แต่ว่าเมื่อผมกลับไปที่ซอยนั่น ในตอนเช้าตรู่ ผมก็เย็นวาบทั้งตัว เอมมี่ไม่อยู่ตรงนั้น ผมกลัวมากๆ ผมวิ่งไปทั่วและตะโกนเรียกหาเธอ มองหาทุกซอกทุกซอยเผื่อจะเจอเธอ ผมไปอยู่ที่ที่เราเคยไปด้วยกัน แต่เธอก็ไม่อยู่ที่ไหนเลย ผมก็เลยจำร้านอาหารที่คนแปลกหน้าซื้ออาหารให้เอมมี่ได้ ผมรีบไป เมื่อถามว่าเห็นเด็กหญิงแต่งตัวโทรมๆมาไหม พวกเขาก็บอกว่าเธอแวะมาสองสามครั้ง ครั้งแรกเธอมากับผู้ชาย แล้วก็มีผู้หญิงเลี้ยงข้าว และครั้งสุดท้ายเธอมากับทั้งคู่เลย แต่เมื่อสองสามวันแล้ว แล้วเอมมี่ก็ไม่มาอีกเลย ผมกลับมาที่รังซึ่งเป็นบ้านชั่วคราว ผมรู้สึกกลัวมากๆ ว่าผมเสียน้องสาวไปแล้ว ตลอดกาล ผมหายไปสัปดาห์หนึ่ง เธอคงเจอเรื่องลำบากแน่ แต่ผมก็คิดว่าไม่ใช่เวลามาหมดหวังอีกครั้ง ผมเริ่มทำงานอะไรก็ตามที่หาได้ ตอนนี้แทนที่จะเอาเงินซื้อข้าว ผมก็ใช้เงินทั้งหมดทำป้ายตามหาเอมมี่ และติดไปทั่วละแวกนั้น ผมหวังว่าจะมีคนเห็นเธอ และบอกผมว่าเธออยู่ที่ไหน แต่เวลาผ่านไปเอมมี่ก็ไม่มาหา เย็นวันหนึ่งผมนั่งอยู่ในรังตัวสั่นเทา ด้วยความหนาวเหน็บ ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน ผมรู้สึกเหมือนจะหมดสติด้วยความหิวและเหนื่อยล้า ผมแทบถ่างตาไว้ไม่ไหว และเริ่มแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับความฝัน ทันใดนั้นผมก็เห็นใครบางคนตรงหน้าผม ผมเงยหน้าและตอนแรกผมนึกว่าตัวเองหลอน เอมมี่ยืนต่อหน้าผม อ้าวโนอา พี่หายไปตั้งนาน เธอถามจู่ๆทุกอย่างก็สดใสและน่ายินดี ผมพุ่งเข้าไปหาและกอดเธอไว้ น้ำตาไหลอาบใบหน้า ผมไม่อยากเชื่อว่าเธอยังปลอดภัย ผมมองเอมมี่หัวจรดเท้า เธอแต่งตัวดี สะอาด และผมก็ตรงสวยด้วย เธอบอกว่ามีคู่แต่งงานรับเธอไป และกำลังจะอุปการะเธอด้วย ผมรู้สึกไม่สบายใจอีกครั้ง ผมไม่อยากเชื่อว่าจะมีคนทำอะไรดีๆแบบนี้ได้ แต่เอมมี่ก็จับมือผม และบอกว่าเธอจะพาไปแนะนำกับทั้งคู่ เธอพาผมไปที่บ้านหลังเล็กแต่น่าอยู่ ซึ่งมีคุณและคุณนายฮออยู่ พวกเขาคือคนที่เลี้ยงอาหารให้น้องสาวผม พวกเขาเป็นมิตรมากๆ และเชิญผมกินมื้อเย็น ที่โต๊ะอาหาร พวกเขาเล่าว่าก็เคยนอนข้างถนนเหมือนกันเหมือนเราเลย ซึ่งรู้อย่างดีว่ามันลำบากขนาดไหนทำให้เมื่อพวกเขาเห็นเด็กหญิงหวาดกลัวอยู่ลำพัง พวกเขาจึงตัดสินใจช่วย พวกเขาชวนให้ผมอยู่อย่างอบอุ่นที่นี่ด้วย ผมรู้สึกเหนื่อยอ่อน จึงตกลงค้างที่บ้านหลังนี้ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ผมรู้สึกว่าตัวเองได้อยู่บ้านที่เป็นบ้าน เหมือนผมกำลังฝันหวานอยู่เลย นี่ผมนอนอยู่บนเตียงสะอาดสะอาดภายในบ้านจริงเหรอ ไม่ได้นอนอยู่ในรังแล้วเพ้อไปเองเหรอ คืนนั้นผมครุ่นคิดหลายอย่าง ผมรู้ตัวว่าในที่สุดน้องผมจะไม่เป็นไร แต่แล้วผมล่ะ คุณกับคุณนายฮอใจดีมาก แต่ดูไม่ร่ำรวย พวกเขาคงดูแลเราสองคนไม่ไหวแน่ ยิ่งเป็นผมที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ซึ่งควรดูแลตัวเองได้ เอมมี่พูดถูก มีคนดีๆอยู่ในโลกนี้จริง แต่ผมไม่อยากทำร้ายความใจดีของพวกเขา ผมเลยตัดสินใจเช้าตรู่วันต่อมา ผมนั่งรถเมล์มุ่งหน้าไปเมืองข้างๆ ผมอยากทำงานในบริษัทไม้ซุง งานนี้ยากแน่นอน แต่ผมก็ไม่กลัว เพราะผมรู้ว่าน้องสาวผมตอนนี้จะอยู่สบายแล้ว เธอเป็นคนหลับเร็ว และผมทิ้งจดหมายเอาไว้ข้างๆเธอด้วย ผมเขียนว่ารักเธอขนาดไหน แล้วผมบอกว่าจะไม่ทิ้งเธอ แต่ก่อนอื่นผมต้องไม่อดอยากให้ได้ และเจอคนดีๆด้วยตัวเอง และเมื่อผมยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ผมจะกลับมาหาเธออย่างแน่นอน ตอนนี้ผมต้องการกำลังใจมากๆเลยครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไง เพราะว่าผมมั่นใจว่าพวกคุณคงเป็นคนดี